ส่วนมันความเพียรน,นะครับผมของพระกิ่งแพรลีพินานครับครั้งที่62วันที่1เดือน7จ็ดในสลาวินลำดับที่102นะครับ วันนี้วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดเป็นครั้งที่หกสิบสองที่ข้าพเจ้านายสราวินกัศิเลศบอนขอถวายเสังสวดสาธยายพระสวดพระบารีณและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแในอาจารย์บูชา,า,ชา,แ,า,า,ชาแด,ด่ครูบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและเล็กได้มีสมาธิจดจ่อแนแขนาย,ายพันชนะฤทธิบสบุตอย่างตนเล้งด้วยเทินหนึ่งปารตนาไตาอรหังสมาสัมพุทโธะควาพุทธังปะกวันตังอภิวาเทมิสวากถาตัวะุกตาธรรมงธรรมังนามาสามิสุปฏิปันโนปะกตัวสว่งกัสังโคลสัง สัมพุชาภพเพรีพินาศอรหังสมาสัมพุทโธสุิลังปรินิพุตโตคุณีหิธรามโนธานิปรัมยีหิจติสติยะวชีวังอรหังพุทธังธรรมังสังฆังสนงกรโตปูเชมิรัตนัะตยังธรรมังเจรามิสุทินาสามชนมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตตะคัจฉันตุเทวตาตธรรมังมุนีราชสานตุสักขโมกขังตะเคกะมีจารุเปคิริสิขารตะเตจันตริเกวิมานนติเปตเตเจคามีตุรุวนาคาหานีเกหังวชุมีเกเตภูมาเจนตุเทวชรัทระวิสเมยขะคันธปนาสาติคันตาสันตติเเกยัััังงมมะวววรราจสุุนน ธรรมสนาการอณยมัจันตาธรรมสนาการอณยมัจันตาธรรมสนาการอณยมัจจันตาสีภุพาพาคันมการนโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้ามไตรสรภคมนาปาทะพุทธังสังนัจฉามิธมังสังนัจฉามิสังฆังสังนัจฉามิตุเตียมปีพุทธังสังนัจฉามิตุเตียมปีธมังสังนัจฉามิตุเตียมปีสังฆังสังนัจฉามิจะเตียมปีพุทธังสันนังต คงสัจกิริยาคาถานาทีเมเสนาังอัญญพุทโธเมสนาังวรังอิตตนะสัจวัตจนะสุทิเมโหตุสัพพทานนาทีเมเสนาังอันยังธรรมโมเมสนาังวรังอิตตนะสัจวัตจนะสุทิเมโหตุสัพพทานนาทีเมเสนาังอันยังสังโฆเมสนาังวรังอิตตนะสัจวัตจนะสุทิเมโหตุสัพพทานเจติรัตนะปะนามคาถาพุทธังนาเมตนะพุทธาสรีระจิตตังธรรมังนาเมตนะพุทธาวิเศษทิสารังสังขังนาเมตนะพุทธาสรีราจิตติ อิตังเมติรัตนังรัตนตยัตยาหังสัมมาสมุสริตาวัตถุวิเศษสัพพิตังอายุยายุตัสผู้โยค้าวัสสปวัตตังอัศมิตยัคบีเตเทวายถาติทันเทกังวินาจทิตเเรสัมมาสัมภเวนะโลกเกัตตาจิตจัจิเรจะปัตุพุตังคำดีละญานวิสัยอดิทุทัสังทานวิญโยหีปันทิตะชาเนหิวิชนญาลูปังโลกมีเกิจิกระทันจุปาราปนิยังเกตันจิสุทูปิตังคุณักกายตายะและมิเอวะชนะตายะสุวิสุตสัมปีสมุตปัสตังทุุกขาาปะมจจน สารนังแต่ข้าตานังผู kita, ้ชระเฮสุป aramanga ิปูเชนียังนิพพานาสจิกิยิยุปัตสยยะถังสมากิเลสมัสสะโทรสิทธิสิทิยาจะสาตมีกัตถะกุสเลหุปัสเสวนียังปานิจจปิสารนังคัมมานียเมวัตสมาหิตังติรัตนังสารนังขตัมหารตินทิวังขะเนสูตรนัมัสสะมานาปูชิมาจาปิสสะตังสุปันสันติตตาตัทฐานุปาริจดิยาสัทธารตาจปุญญะตันตะ เตนะสุขีพระเวมุเตชะนาตัสสาจัจสทาปิสุวติโหณตุกโยยิคาสรรมวินายะมีประมาณนาภูโตโลกุตลาพิสมโยนิยโตสุโุชังตัดโสปานิสัยยะจะยะยะอยัมปีโหณตุวัตุเตเยปริจิโตสุปัสสะการโรแต่ละมาราชิทธิคาถา โยจักคุมามุหัมมัดอัลปะกัตโตสมังวัพุทโธสุกเตวิมุตโตมังสาปัสสาวินิโมจะยันโตปะเบศีเขมังเชนตังตังวินัยยังพุทธังวรตังสีลศาสนามามิโลกัสสานธันจรวินัยยกัรจารันเตยสาเตเชะสิตีหนตุสัพพันตระยะจริยสัมมิตูทำมโมช้โชโยวิยะตสาสัตถทัดเศษีโลกัสสาวิสุทธิมัครางนิยานิโกธรรมะราสาธาดีสตาหูสันติกะโรสุจินโนทำมังวรตังสีลศาสนามมาิ มงผัวประธานหลังอุปัสรรคตถาหังดัตเจสถานเชียะ์ศิโหตุสัพพันตระยาจะมินสัมเณตุศรธรรมเสนาสุปตานุโคโยโลกัสสาปภูปักิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยเชโกจัสวาขาตธรรมังลิตังกะโรติสังฆังวัดตังสีลสานะมามิพุทธานุพุทธังสมาธิระทิถิงดัตเจสถานเชียะศิโหตุสัพพันตระยาจะมินสัมเณตุเก้าลำโมกันอัจฉราถา นโมอรหันตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนมุขสัมมาสัทธะสวะขาตัสเซวะเตนิฐานนโมมหาสกัสสาปิสุทธสีรติธิโนนโมโอมาตยารัตสัตตะนัตตยศาสานุกังนโมโอมกาติตัสสตัสสะุตธยะสปินโมการปภาวินะวิคันันตุอุปัฏวานนโมการาน hmm ุภาวินะสวดีของสูตรสัพพทานนโมการสัตเตชนะวิธิมิโหมิเตชวาจิตมหาสมัยยสูตร อิวเมสุตังเอกังสมัยยังพระขวัติเกสุเฮลติกะปิลเวทุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังขีนะสติงมจมาเตหิพิกุตเตหิสติหิวะอรหันตหิทัตตีหีจระประทาตุหิเทวตาอิปิยนะสันนิปริตาหุ่นติพระขวัตตังทัศนายาพิกุสังกัญจะอัจจะโหจะจุนังสุทาวตะกัยกานังเทวนังเอกังตังโมศิยังโหรพระขวัติเกสุเฮลติกะปิลเวทุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังขีนะสติงมจมาเตหิพิกุตเตหิสติหิวะอรหันตีหเทวตตีปิยนะ นี้ปฏิตาโหติควนตังพัฒนายาพิุสังคัจจะยันุนมีอปยนะภะควาเตนุปสังกยมอุปสังกมิตวะปะขวัโตสังเปัจกาาถาปษยามติอัรตาเทวตาเสดทาปีนามะพรวะปพลิโสสมิิตังวาปะหังภาษาียภาษาทิตังวาปังสมิชนาอิวะมวะสุทาวเตสุเทวสุจัรหิตาภะขวโตปุระโตปัตุลาหังสุอัตฉริตาเทวตาภควนตังอภิวัติวะเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิตาข ิตาวะอปราิสังติอัตโอปราิโยตาปะวโตสังอิมังังาสิตตระภิโสมาทังสูจิตตังอัตโนุุกัมมะกังสุสารธิวเนตานิขเหตวะอิทิยานิลักขัติปันิตาติอัตโอปราชิโยตาปะวาโตสังเกิอิมังขังขาติเชตะขีลเชตวะปรีขังอินเขีลังโอหจามเนชาเตจันติสุทาวิมาราจคุปมาตาสุทันตาสุสุนคติอัตโอปราชิโยตาพระเปายเกตสังเกติมิมังหังขัง เยปุยนาภิกเวทัสสตรรักทานตูสุตรเทวตาสานิปฏิตารโหติตถาคตังัสนายาปิกุสังขันจะเยปิเตปิกเวอเฮสุงอติตรรมทานังอารันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปีภะควันตานังเอตักปะระมเยวะเทวตาสานิปฏิจารเฮสุงเศราปีไมหังเอตังหิเยปิเตปิกเวอเฮสันตินัคธรรมทานัง อรหันตโตสมาสพุทธาติสัมปิพระควรตางเอตปรมายวเทวตาสันิปิตาวสันติเศาปิมหังอิจะหิอดิสมีพิกเวเทวการังนางมานิจตามีพิเวเทการงนางมานิตยเสามีพิกเวเทวการงนางมานิตังสุนัธาสะุกลงนมัิกระดาปสามิติเอวัมปันเติโคเตพิคูละโตปัญจโสสุขสงฆะเอตวจสโลกะมนกัสสามี ยาตะภูมามาตสิตาเยติตาขิริขปัลังไปยิตตาสมาหิตาปทุสีหาวัสสลีนาลมหังสบิสังพุโนอุทายดมานัสสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาพินโยปัจิตเตยัตธวาวะเนกาปิทัตเทโยโตอมันตยิสถาสาวเกศสเนเตเตเทวกยาวิกันตาเตวชะาพิโวเจเจอัตตปะมะกะลงสุตตะวาพุทธศาสนาวิเตสัมปาตุลหุยานังอมนุสนะทัสสนัง อปิเกสตรมตคุสหสสังสตีสตังเอกเศาสานังอุสนะทัมัทสุงอปิเกนตามัตถคุงดิสาสภาพุตตาอคุงเตปพังอภิาะพวกขีจนัจักุมาจาตโตอมารสถาสาวเกสตตนิเตเทียวขยอภิกันตาติวชาพิกโวเทียวังินิสามีกิรานิยนุปุปโสสัตสาสาวยขาภูมากัมวาอิทิมตโตจติมันโตวันนาบุตสติโนมทมานาภิกมุงพิกุังสามิติงวณังชาสาหาเสนโมอส สารตาคิาติสหัสสายขานัลตะวนิโนอิทิมันโตพิติมันโตวันาวตุวยัสสติโนโมูธมานาอภิกรรมุงพิ่กุณางแสนพิิงวะนางอิเจเตสโรวสสหัสสายขานัลตะวนิโนอิทิมันโตพิติมันโตวันาวตุวยัสสติโนโมูธมานาอภิกรรมุงพิ่กุณางแสนพิิงวะนางเวสานิตาปัญจสตาสายขานัลตะวนิโนอิทิมันโตพิติมันโตวันาวตุวยัสสติโน โมทัมนาอภิกรรมุงพิฆุนางสมาติงวนังกุมพีโลราชไคโกเวปุระษะนิเวสนังปิญโยนางสตัดสหัสสังยักษนางปิยรูปาสติกุมพีโลราชไหโกโสปราฆาสมาติงวนังปุริมัญจะทิสังราชถ้าแตระโถภาษาสติคันทภานางอธิปติมหาราชายัสติโตพุตตปิตัสสะพหะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนนาัญโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกรรมุงพิฆุนางสมาติงวนังทักคินัญจะทีสังราชาวิรุณหองวัตบารษาสติคุ้มพันธนางอธิปติมหาราชยยัััสสสตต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 ิิิิิิิโโโโโโพุุปภาาววออนนนนนนทมมมมหระ โมทัมนาภิกขมงพิกุลังสามิติงว่นังปัจฉิมันจัตที่สังราชาวิรูปะโคปัสสัตติคนาคานังอธิปติมหาราชายะสัตติโสปุตตะปิจตสภาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตภิกติมันโตวันนนโตยะสัตสิโนโมทัมนาภิกขมงพิกุลังสามิติงว่นังอุตตรัญจัตที่สังราชากุเวโรตปัสสัตติยักคานังอธิปติมหาราชายะสัตติโสปุตตะปิจตสภาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตภิกติมันโตวัโนมมธนาิิิกกัมมงงงุสตวัน ปริมาีสังฆตะโถตะคิณะวิลโกปชีวนะวิลุปโกุเวโรอุตระังที่สังยารโตเตมหาราชสมันตาเจโรทิศาสัศรามนาอาตสุวเนกามเสวติสังเยโนทสาคุัญจนิกาสเศามัเดนทเวเกนวิูวิพุโตสหจนโนกรรมเจิณุพันนคันูจปนโทโอปมัญโยเทวสุโตจมัตริจิตเสโนจันัปโนัโราชเชโนสโภกูปัจสิโคเจวะติมพารสยศศาเอตจเจราชนคันพาสหราชติโมทมนาิกามุะสติว อาถกูนาภาษานาคาเวสาราสหันันจกากรภรัสสทลาอาคูปยศาสหเยนพิยมุนาทัตตสถานจะอาคูนาคายัสสติโนเอราวัณโนมหานโปสุปากาสมาติงวนังเยนะขะราชีสหัสารัติทิพาติชาปะกิตยิสุติจักูแฮสเตวะนะมัเชปันตาจิตาสุปนาอติเตสศนามังอัพยันตานาคาราชานามาสิสุปันนตโศมีมมากาสีพุทโธสนาหิวจหิปุวะยานตานาคาสุปนาสนะมังสุปุทังจิตาวิเชหันเทนะสัมพุทังอสุลาจิตาภรัโลวัสวัสเตติอิทิมโตยัสสติโนการ สรลาธนเวคภาษาเวปจิติตุจิตจะปะหาโทนมุกจีสหพันธจับฤกษิปุตานังสเปโรจนะมกาศนาหิตวาพระเสนังละหงุปะทานมุกปากขมุงสมัยโยธานิพันเตพิคุณังสมิติงวะนังท่าโพจเทวาปเวีจเตโชวายโยตถาขมุงวัรุณาวัรุณาเทวาสมุจย่าสสะสหเมตตากรุณาไกยิกาอากุเทวายัสสติโนทัาเซเตทัาสสากายาสเปนันตาวุณิโนอิทิมัตโตจิติมันโตนั่งดสยัสสิโนโมทมนาอภิกรรมุพิคุณังสมิติงวะนัง เวทูจะเทวาสหดีจัตสมาจะตุเวยมาจัตโนสูปนิสาเทวาจะนมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุยมะาคูปุรกิตานักขัตานิปุรักิตวะอาูมันทวะลาหากาวุสนาวะโสวเสโวะโกปะาคาปุรีโตทัสเจเตทัสสักายาสเพนะสัอุนิโนอิทิมนโตจติมันโตวันะปุรีสัสสินโมทมานาพิกามุงพิกรังสัมปณิงวะนังอถากสะภูเทวะลามกีสิกขาลิวะอัจจิจการจัต อิทิมันโตชุติมันโตนัตวยัสสโนโทมนาอิกมุงพิกุังสมติงวนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตมาคิทาปะตุสิกาอากูอากูมโนปัตุสิกาอัสากูหยโยเทวเยเจโรหิตาวสิโนปาลามหาปารลขาอาคุติวายัสตโนทัาเเจทัฏกายสเพนะตันิโนอิทิมันโตชุติมันโตนั่นตัยัสสโนโทมนาอภิกรมุงพิกรมังสมิติงวนังสุกากระุหะอรุณาอากูเวนาสาสหะอัจไาหาปัมโมขาอากุติวายวิจนาจทานมติหาและกัน อิติมันโตชูจิมันโตวันะัตัวยัสสิโนโมทามนาอภิกรมงพิจุนังสัมิติงว่นังเคมียาตุสิตายามากัตกาจะยัสสิโนสัมพิจกาลรัมเสษถาโชตินามาจะอาสวะนิมานาราติโนอาคูภถาคูปรนนิมิตาทัศเจเตทัศสกายาสเพยนรตะวนิโนอิทิมันโตชูจิมันโตวันะัตัวยัสสิโนโมทามนาอภิกรมงพิจุนังสัมิติงว่นังสัจเทเตเทวนิกายาสเพยนรตะวนิโนนามันวิเยนะอาการฉุงเยจันเยสติสาสหะพุทธชาติมังคีลังโอคตินะมาราสวัง ทักขิโมุัตารังนาคำแกนทวัสิตาติตังสุปมาประมัโตจะปุตไตที่มโตสานาโกมาโตติโสจะโสปาคาสันติงว่นางชาหสะผมมะโลกะนังม่พมมาทิ่ติตติอุปปันโนชุติมัทโตพิสมากโยเลสติโสเทเจอิสระอาคูปเจกวัสวัติโนเตสัญจะมัทโตอาคาฮาริโตปาลิวาริโตเตจัสเพยพิกันเตสินเทเทเวสทพเมเกมารเสนนาพิกามิพันสักานุสักมาทียังเอถาคันธะพันธะลัคนะพันธมัทโวสมันตาปาลิวาริทะมวโวมจิทัดโคตินังอิติสัสมหาเทโนการเสนังอเปสยิ ป่าไมนาตจะเัมหัจจสังกตะวันเพลระวังเกลือภูสโกเมโคทะเทนตัวสวิตโตรัสสโวปะยุนทาวติสังขุโตอัสยังวเสตันสศพังอภินายะอวะาิีดอนจักรโกมาโตโอมาดีสัทธาสาวเกสัสเนเตมันเสนาพิกันตาเตวิชานพิโาโวเตจะอัตภังกระลงสุตวาพุทธศาสนาวีตะลังหิปะกมุงในสังรมปิอิเิยงสเพวิชิตสังฆมาพยาติตายสสิโนมุบจติสหะปุเตหิสาวกาเตชเนสตตาติสิบเอ็ดมังคระสุตตัง อัศวนาจะ้าราณังปฏิธานจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคุตตะมังปฏิรูปัสสาวโสจาปุเพจะกตะปุญญาตาอรรสัมมาปริธานจะเอตัมมังคุตตะมังภูสัจจัญจะกษสิปัญจะวิญโยจะสุสีคิโตสุภาสิตาจะยาวาจเอตัมมังคุตตะมังมาตาปิตุอุปทานังพุทธะสัจสังขโหนากุลาจักรรมัตตาเอตัมมังคุตตะมังธนัจะธรรมะจริยาจะยัตกานณจะสังขโหนานวชานิกรรมานิเอตัมมังคุตตะมังอารติวิตรีปาปามัชฌานาจะสัญญโมออััปปมมมาโทจะเเสุ คาราโวเจนิวาโตจัดสันตุถีจัดกตัญญูตากรีณธรรมะสมณังเยตัมมัุตตมังสันติจัดสวัสดิจสตาสมะยานจัดทัศนังกรีณธรรมะสักะฉาเอตัมมัุตตมังตะปูจัดพัมมะจริญจัอริยสัจรัตทัศนังนิพพานธสจิกยาจัเอตัมมัุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมมิหิจิตตังยิสัตนะการปฏิอสโภกังวิราชังเขมังเอตัมมังคุตตมังอิตาริสัยนิการะสัมพัทธมาปราจิตาอิทัมมัฏโสติเขาจติตาเดสังมังคละมุตตมันติขิตตอตระพาร ยกิจิวิตังอิทาวาอุดังวาสกิสุวายังรัตนังปรีตังณโนสมังอภิทาคาเตนะอิทัมปิพุเทสรัตลังปรีตังอิเนะสจินาสุตโหตุายังวิราคังอมตะังปริตังเยทัชกาขยังมุนีสมาหิโตณตนะธรรมินะสรรมติกินจิอิทัมปิธรรมเมรัตลังปรีตังอิเนะสจินาสุตโหตุ ยามพุทธเศรษฐโภปริวันไดยิสุจริงสมาธิมานันตะลิกัญญามาโหสมาธินาเตนะสมโมนะวิชติเอิธัมปีธรรมเมรตนังปณิตังเอตนะสัเจนะสุตีหนตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสถาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทะกิเรยาสุขัสสะสาวกานิสุทินานิมหาภราณิอิธัมปีสังเคตตนังปณิตังเอตนะสัเจนะสุตีหนตุเยสปายุตตามารสาอันเฮนะมิการนิโมโคตมะสาสนามีเตปฏิปตาอามตางวิคแหรัรรมมุธานิปุจิงคุลชะมานาอิธัมปีสังเคตตนังปณิตังเอตนะสัิเทนะสุเจ กีนังปุรานังนวังนั่ที่สัมภวังวิรัตตาจิตายติเกะพอสมิงเตคินังปีชาอาวิรุณหิฉันทานิพันติทิรายาไทยยปทีโปอิธัมปิสังเคระนังนปนิตังเอเตนะสเจนะสุธีหอนตุทิ่สามสมบูรสหาสวัคอัตตาคเวชิตังเสยโยยาจะยังอิตราปชาอัตสันัสสะปอสสะนิจังสัญญตะจาริโนในวัตเทวนาคันทโพนามารโสหะคุมุนาชิตังอปปชิตังกเยตาสถานรุปัสสะชันตุโนสิเกสุปุตสูตร ิตทมิสถางเจนะพระเขาตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพงขเทนะเอตตตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมะปะรายะมาอิติกิริยามาปิเจตสัมปทานินะมาตะกเหตุมาณียขเฮนะมาอาการะปาลิวิกตินะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาพระผนึกปัตตยะมาธมโนโนคลุยถาตุเมเหอัตนาวัชนยญถาอิเมธมาอากุศลาอิเมธมาสาวัตชัอิเมธมาเวนิวการหิตาอิเมธมาสามัตตาสมาธินาอหิตายะทุขยะสังวัตติอัตตุเมเหปะชากยะถาอิเมยาถาตุมเหอัตนาวัชนยญถาอิเมธมาอากุศ อิเมธมากุตลาอิเมธมาอนวัชชาอิเมธมาวิญญูปัสถาอิเมธมาสมัตตาสมาธินาหิสยสุขายะสังวัตติอัตตุเมเหอุปะสัมปชาวิหะระยะนาติสิพาอุปนิยติอุปนิยติเชื่อแต่มัปามายงชลุปานิจตัสสัตสันติตานาเอตังพยังมรเนยเปคขามโนปุญญิกยิรธาสุขาวะหานิอุปนิยติเชื่อแต่มัปามายังชลุปานิจตัสสัตสันติตานาเอตังพยังมรเนยเปคขามโนโลกมิสังประชัหสันติเปโขโยทกายยีนาสังยมุไวจายะหติ ยังชี่ยวมโนปกติปุญญังธรรมโมเวรแะขติธรรมะจารีธรรมโมสุจิโนสุขามาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนและทุกติคัจิตธรรมะจารีเอสเพสังคาราอนิจติยถาปัญญาปัสติอัธนิปินสติทุกเคสัมมาโคสติยาสเพสังคาราทุขาติยถาปัญญาปัสติอัธนิปินสติทุกเคสัมมาโคสติยาสเพธัััมาาานตติยถปปรญญสติอทนิิิปุกขสิยาีของอปันนักชาดกอปันนักฐานนัมิเกตุติยังอหูตะกีกาอิตาธนิเมีทวีตังขันธิยะอปันนักัง พระองเวสนังยติปะปะานิวรรณิจะอารามมนุกจียานิมนุษย์สาวิยาจัจิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสารมุตตะมังเนตังสารมาขมัสสพปุตขขาปุจตะติโยจักพุทธันจักธรรมมันจักทำสังขันจักสนังขโตจัตตาริอริยสัจานิสัมมันปัญญาปัสสติทุกขังทุกขามุปปาทังทุกขัสจะอติกรรมังอริยจะอัทังกิการทุกขุปปัสมัชฌามินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสารมุตตะมังเอตังสารมาขมัสสพปุตขขาปุจตะติเจตพัเทตตัตฟาถา อติตังนานวาขมือยะลาปฏิกังเนะครับตังบุคคลใดไม่ความหนึ่งสิ่งที่งลงแล้วไม่ความหอัสิ่งมาไม่ถึงยะะตัตปสปีัีังตังอป,ปตัจานาคตังสิ่งในโลกไปแล้วก็เป็นอัลลบเป็นแล้วสิ่งมาไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุป,ปนัญจาโยธรรมังตถาสถาวิปัสสติอสังยิลังสังกุป,ปังตังวิฐานันรุหรววเยบุคคลใดเหนแจ้งการรมปัจจุบันมเมื่องเมงื่อความแก่ในทำนั้นได้บุคคลนั้นพึงจระญธรรมนั้นหนึ่งให้ปลุกองเถิดอาเชวะกิจมาตั เพรความบัดนเบีงกับมัจจุราชผู้มีสนาใหญ่นั้นย่อมม่มีกล่าทั้งหลายเอวังวิหาริมาตปิงอโหระตตะมัตตันทิตังตังเวพาเทการโตติสันโตอาจิกมะเนมุนิติรัมมณีผู้สงบย่อมเรียบุคคลผู้มีปุติอย่ย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดานทั้งวันและการคืนนั้นแน่ว่าผู้มีลาตีนึ่งจะเลื่อนยการชนีแน่ี่แปลกพินะหะปัจจะเวคณะปาทชาัรมโหหิชลังอัตติตโตในความแก่ไปทําราจะลความแก่เป็นไปไม่ได้พยาธิธมโหหิพยาธิอันติโตในความเจ็บ ปีหิเมปีหิมันาปีหิันาโววินาโวเราจะเว้นเป็นต่างคือเราจะทำทั้บาปอย่างของละของจใจใจทั้งหลังบวงกามัสโกมีกามัสทายโทุกามโยนิทุกามพันธุกามาปฏิสานโนเราเป็นกรรมของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นเรนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติตต่างมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกรรมังกริสัยมิกัรมานังวาปะปะกังวาตัสทะให้อโธภิสามิเราทำกรรมในไว้เป็นบุญหรือบาปมันจะเป็นทายาทคือเราจะทำในผลของกรรมนั้นเสื่อไปเอวังอเมหิอภินังประจาวิกิจับพังเราต้องหมายคุณเป็นอย่างนี้ทุกๆวันเถิดที่กาาวถอโยชนะค ทุกขประตาชนิดทุกขาพย horses, ปาประตาชนิดพยาโสกประตาชนิดโสกขาหุ brown, น่นตุศภิบิตรนิโรอิโตลาจอัมเหหิสัพปตังบุญญาสัมปะตังสัพเพธิวานุโมทันตุสัมาสัมปติสิยาสนันตุสศทายะสีลังลกขันตุสศปทาภาวนาพิฏตาหุนตุขันตุเทวตาขันตัสเพภุทธาพระประตาปัญเจกนารยาพลังอรหันตนาจเตชะละขังบรรพิสัพพโสยี่สิบเทวตาประเด็นลคาถาอันทำมาอย่างเป็นฉลัคารโยพนามาเซ อยาเทิวตสันติวิหารวาสินีจุเปาเลพธทิเลตหิงแตหิงตาธรรมธาเนระพจตุปูจิตาโสติงกรณิธาวิหารมันทะเลเทลาจะมัชานนาวกาจะพิโคสลรามิการทาปฏิอุปาสกามาจะเทสานิขมาจะอิสระสัปนัปูตาสุกิตาพรตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทะสังภาวาสังเสชาตาอัธโมปาดิการในยานการธรรมวราปฏิจเตสเปปิทุัสสะโลตุสังขยัมทาตุจิลังสานัมโมธรรมธราจะปุกลาสังโคโหตุสมะโควัตถายาเตหิตยาจะอัมเหะขัสดุสัธรโมสปปิธราร พันธมายังปัญญาคารทโยพานามาเซปุญญสิทันนิกจตสยะนัญญานิกตานิเมเตชนจะภากิโนโขนตุสตานันตาปะมานากาเยปิยาคุณาวันตาจะไม่หังปาตาปิตาทะโยทิฏฐายเมจายทิฐาวะอันเยมัชะตเวนิโนติตตาติทันติโลกาสมิงเตปุมาจิตโยนิกาปัจเจกาจัตวุกัลลาสังสังตตาพระวะเวยาตังเยปัติทานเมตันุโมธันตุเตติยังเยจิมังละปชานติเทวะเตสังนิเวทะยุงมายาทินะปุญญังอนุโมทนาเหตุนาสเปสตาธาดาโขนตุอเวลาสุขาชีวิโนคิมะทัังจตต ก็ตระหนักไม่มีเส้นส่ดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบาราและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสถานอื่นที่เป็นกลางอะไรมีกันตั้งอยู่ในโลกเกินในภูมิสามเกินในกัมเนิศีมีขันท่าหละยขันหนึ่งหละยขันสี่ทั้งเที่ยวอยู่ในภพน้อยและยภพใหญ่สถา,านใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสถานนั้นจององมนธรรนทานเองเถิด ส,สัตว์ใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วน um, บุญของข้าวเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่ส uh. uh. okay. ัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าวเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจะมีเวรอยู่ไปสุขเสื่อเถิดแล่จงทึงธาอตุเกษมเถิดขอความดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเจริญด้วยดุลพักษแห่งสัตว์อภิษฐานดุลพักษแห่งความเพียรและอนุสงฆ์ในการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตย์แบทสมบูรณพระสุดพระบุริษและปัญหาเหล่านี้ขอความสุขสันต์ดีจงเกิดมีแก่ข้้้้้าาาาาาพพพเเจจไรรรร่ิวททังงงงงปขขออลธม ขอโทษเทศธนาเทาไรปุตอมุทสถาการณ์เสถีมนุษธรรมะเหล่านี้เมื่อมนุษนาแล้วปุตตองรอนทั้งแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิจปฏิธีพิฆาเดิมที่สำเร็จพระยาตสังวร์บัดวรด้วยที่ฐานต่อเจ้าวัตถุมงคลทั้งหลายทั้งที่สร้างจิงสร้างขึ้นที่ผ่านมาที่จะสร้างขึ้นในอนาคตขอจงเตลี่ยนด้วยอันภาพแห่งพระปริศและข้ามงคลในพังขาต่างๆสมเด็จศักดิ์ทุทประการเทิน บุญส่งคราบเจ้าทั้งหลายเกิดจากสมมนจิตพนาขอน้องถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพรนี้จึงผู้มีเจตาลดสมนต์จิตพนาทุกท่านขอจงปลอดภัยไร้แผงพวงโรดวาทา้ทั้สินเรื่อความรนเรืงีการงานชนเาอุปสรรคมัทั้งหลายสมบุญของร่นสายสมบัติปริวสมบัติมีาวงาธรรมเสด็จในการพัฒนากรรมฐานเกิดปัญญาและเจริญนวตรรมใช้ทั้งสคืออายุอรัตสุขภาระเทอญขอรุโมถนาบุญกับดุวยเื่